เลือกคำว่า E06 นะคะ ตรงช่องที่ 6 นั่นเองลูกค้า E06 นะจ๊ะ E06 จะเป็นราคา 59 บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้ลูกค้าเลื่อนลงมานิดนึง มันจะเขียนคำว่าจำนวนนะคะ แถบล่างสุดลูกค้าจะเห็นเองค่ะ แล้วจะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็ลบนะจ๊ะลูกค้านะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะได้ 5 ผืนให้ลูกค้ากดบวก ให้มันถึงเลข 5 นะคะ พอลูกค้ากดเสร็จปุ๊บ ให้ลูกค้ากดคำว่าซื้อตอนนี้ค่ะ พอลูกค้ากดคำว่าซื้อตอนนี้แล้วมันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งให้ลูกค้า กรอกชื่อที่อยู่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกรอกชื่อที่อยู่นะ ให้ลูกค้ากรอกชื่อที่อยู่ได้เลยจ้ะ สำหรับใครที่เคยกรอกแล้วให้ลูกค้าเลือกวิธีการชำระเงินได้เลย ลูกค้าสะดวกแบบไหนลูกค้าเลือกแบบนั้น สะดวกแบบเก็บเงินปลายทางติ๊กเลือกแบบเก็บเงินปลายทาง สะดวกแบบโอนติ๊กเลือกแบบโอน แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยค่ะลูกค้า แล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้านะจิ้มกดสั่งได้เลยซื้อไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า ผ้าห่ม นุ่มๆเลยนะคะ ลูกค้านะผ้าห่มนาโนนุ่มๆเลยนะ ขนาด 4 ฟุต 59 บาท ปกติขาย 100 บาท วันนี้เรามาจัด flash sale ลดล้างสต็อกให้ลูกค้านะคะ วันนี้เรามาจัด flash sale ลดล้างสต็อกให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะเหลือเพียงผืนละ 59 บาท ใครไวใครได้จิ้มกดสั่งได้เลยลูกค้า ตะกร้าก่อนขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้วนะคะ ตะกร้าก่อนขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหมดแล้วนะคะ อันนี้คือตะกร้าที่2นะคะ แล้วก็ตะกร้าสุดท้ายนะคะ ที่จะได้ราคานี้นะ ตะกร้าสุดท้ายนะจ๊ะที่จะได้ราคานี้นะ ถ้าหมดแล้วหมดเลย ถ้าหมดแล้วปรับเป็นราคาปกติทันทีค่ะลูกค้า ใครกดทันใครไวใครได้ค่ะ ใครไวใครได้จ้ะราคานี้นะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำคือเยอะมากๆเลยลูกค้า ตุนได้ตุนขายราคานี้ ตุนได้ตุนนะคะ ลูกค้าสั่งลูกค้าบางคนสั่งไว้เป็นโหล2โหล3โหลก็มีนะคะ ลูกค้านะ สั่งไปเป็นโหล2โหล3โหลก็มีบางคนซื้อไปเป็นของชำร่วยแบบนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าเยอะมากๆเลยลูกค้า เพราะว่าราคาถูกด้วยลูกค้าที่สำคัญคือ เราแพ็ค ที่สำคัญคือแพ็คใส่ถุงซิปอย่างดีให้ทุกผืน มีถุงซิปอย่างดีให้ทุกผืนนะคะ ลูกค้านะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ลูกค้าซื้อไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันความนุ่มค่ะ ลูกค้าเนื้อ ผ้าคือนุ่มมากๆ ลูกค้าตัวนี้นะ เป็นผ้าห่มนาโนจ้า ใครสนใจจิ้มกดสั่งได้เลย ให้ลูกค้ากดคำว่าซื้อนะ ให้ลูกค้ากดคำว่าซื้อแล้วติ๊กเลือกตรงช่องที่ 6 นะลูกค้า ลูกค้าจะได้ราคา 59 บาท ให้ลูกค้าติ๊กเลือกตรงช่องที่ 6 คำว่า E06 นะคะคำว่า E06 นะลูกค้านะ ติ๊กเลือกตรงช่องที่ 6 นะ ลูกค้าจะได้ราคา 59 บาททันที ลูกค้าจะได้ราคา 59 บาทนะคะ ลูกค้านะ สั่ง 3 ผืนขึ้นส่งฟรี สั่ง 3 ผืนขึ้นส่งฟรีนะคะ ใครสนใจจิ้มกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ ใครสนใจจิ้มกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามเคาะจอเคาะใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ หรือว่าจะส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้แม่ค้าก็ได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าทุกๆท่านเลยนะคะ ลูกค้า ใครสั่งแล้วบ้างคะลูกค้า ใครสั่งแล้วบ้าง พิมพ์สั่งแล้วมาหน่อยจ้า พิมพ์สั่งแล้วมาหน่อยค่ะ ลูกค้า ใครสั่งแล้วบ้างเอ่ย พิมพ์สั่งแล้วมาหน่อยจ้า ขอบคุณทุกการอุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ใครที่ไม่ทันไลฟ์รอบที่แล้ว ใครที่ไม่ทันไลฟ์รอบที่แล้วขึ้นประมาณ2 ชั่วโมงหมดตะกร้าเลยลูกค้า ขึ้นประมาณ2 ชั่วโมงหมดตะกร้าเลยนะคะ ลูกค้านะ อันนี้เราแม่ค้ามาปล่อยโปรให้ ตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ ตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะ ราคานี้ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ราคานี้ใครไวใครได้ค่ะ ใครไวใครได้นะคะ เพราะว่าบางตะกร้าคือหมดโปรแล้วนะคะ บางตะกร้าคือหมดโปรแล้วนะคะ ใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลย ใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลย ราคา 59 บาทอยู่ตรง แถว 6 นะคะ ลูกค้ากดเข้าไปลูกค้าจะเห็นคำว่า E06 นะ 06 นะจ๊ะ ติ๊กตรงช่องที่ 6 ค่ะลูกค้า ติ๊กตรงช่องที่ 6 06 นะจ๊ะลูกค้านะ ลูกค้าจะได้ราคา 59 บาท ลูกค้าจะได้ราคา 59 บาท ตัวนี้เราจะสุ่มสีสุ่มลายให้ลูกค้านะ ตัวนี้เราจะสุ่มสีสุ่มลายให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะ รับรองว่าสวยแน่นอนลูกค้า ซื้อกันไปได้เลยจ้ะซื้อกันไปได้เลยใครสนใจจิ้มกดสั่งในตะกร้าได้เลยซื้อไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะราคานี้ผ้าห่มนาโนผ้าห่มนุ่มๆนะลูกค้านะผืนละ 59 บาท สั่ง 3 ผืนขึ้นไปส่งฟรีสั่ง 3 ผืนก็จ่ายแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า สั่ง 3 ผืนก็จ่ายแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มถ้าลูกค้าไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปสั่ง 3 ผืน สมมติว่าซื้อ 3 ผืนลูกค้าจ่ายตั้ง 300 เลยนะ แต่มาซื้อกับเราสั่ง 3 ผืนจ่ายแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองที่สำคัญส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ที่สำคัญส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ก่อนสั่งซื้อกดเอาคูปองส่งฟรีตรงตะกร้าสีเหลืองๆก่อนสั่งซื้อทุกครั้งค่ะ ก่อนสั่งซื้อให้ลูกค้าเก็บเอาคูปองส่งฟรีตรงตะกร้าสีเหลืองๆก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะคะ และราคาโปร 59 บาทอยู่ตรงช่องที่ 6 ราคาโปร 59 บาทอยู่ตรงช่องที่ 6 ค่ะ กดง่ายๆนะลูกค้านะ กดง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าเลือกจำนวนได้เลย อยากจะได้กี่ผืน ลูกค้ากดได้เลยค่ะ ลูกค้า ซื้อกันได้เลย 59 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกลูกค้านะ ตัวนี้เราจะสุ่มสีสุ่มลายให้ลูกค้านะ ตัวนี้เราจะสุ่มสีสุ่มลายให้ลูกค้านะคะ ซื้อไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้ากับราคา 59 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ ลูกค้านะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ ประหยัดได้เยอะมากๆลูกค้า ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดประมาณ 40-50% เลยนะคะ ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดแน่นอนลูกค้า ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดประมาณ 40-50% เลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะ 59 บาทถูกกว่าร้านขายส่งอีกด้วยซ้ำนะคะ สมมติว่าเราไปซื้อตามร้านขายส่งลูกค้าต้องซื้อทีละเยอะๆนะ ถึงจะได้ราคานี้นะคะ แต่อันนี้ซื้อแค่ไม่กี่ผืนลูกค้าได้ราคานี้แล้วนะคะ สั่งผืนเดียวก็ได้ราคานี้ สั่งสองผืนก็ได้ราคานี้แล้วลูกค้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ตุนได้ตุนค่ะ ซื้อกันไปได้เลยลูกค้า คุ้มมากๆเลยนะคะ ผืนละ 59 บาทเท่านั้นจ้า 59 บาท อยู่ตรงแถวที่ 6 นะคะ ลูกค้านะ ติ๊กอยู่ในแถวที่ 6 นะจ๊ะ 06 จ้ะลูกค้า